ทุกคนเราเห็นคนรีวิวกันเยอะจัง โต๊ะเนี่ยเป็นโต๊ะไม้ทำงานราคาแค่หลักร้อยนะ เราก็อยากรู้นะว่ามันจะตรงปกตามในรูปหรือเปล่า ที่ได้มานะคะ เขาจะให้แผ่นไม้มานะ แล้วก็จะมีขาตั้ง2อัน แล้วก็แผ่นไม้อันเล็กๆอันหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะมาลองประกอบดูนะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็จะมีน็อตมาให้ด้วย แล้วก็จะมีสกรูมาให้นะคะ รู้สึกว่าจะขันยากไปนิดนึง ต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ถ้าใครมีสว่านอะแป๊บเดียวเสร็จเลย เดี๋ยวขอเวลาขันแป๊บนึงนะคะ วัสดุของเขานะคะทำจากเหล็กชุบนะ แล้วก็เคลือบสี แข็งแรงคงทนค่ะ แล้วก็รองรับน้ำหนักได้ดีเลย ขนาดของเขานะคะก็ 60 คูณ 28 เซนนะคะ น้ำหนักก็ประมาณ 2.5 กิโลกรัมค่ะ จะตั้งเป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ หรือว่าโต๊ะวางของนะ เป็นโต๊ะคอมน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ ใครสนใจนะคะ จะแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ที่ตะกร้าใต้คลิปเลยจ้า